สวัสดีค่ะ หมออ้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงของหมออ้อ LaMosi Angel Tarot ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นดวงการงานการเงินความรักรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ Bi Weekly สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาดูกันซิว่าการงานการเงินความรัก ประจำสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤษภาของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรคะ ขอดูเรื่องการงานการเงินและความรักค่ะ The Hangman, Five of Pentacles, Two of Cups, Prince of Cups เด็กถือถ้วยนะคะ และ Chariot นะคะ เรื่องการเงินค่ะ Six of Swords หกดาบ Seven of Swords เจ็ดดาบนะคะ Three of Pentacles สามเหรียญ The Star และ Prince of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้านั่นเองนะคะ เรื่องความรักค่ะ Three of Swords Five of Wands ห้าไม้เท้า เจ็ดถ้วย Two of Wands และ Four of Swords ค่ะ เรามาดูในเรื่องการงานกันก่อนเลยนะคะ ชาวผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ ประจำสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤษภาคมค่ะ เรื่องการงานนะคะ ช่วงนี้บางคนบางท่านมองได้ว่านะ มีการ หยุดพักเบรกเรื่องของงานไปนะคะ บางคนบางท่านรองาน รอที่จะกลับไปทำงานเนื่องจากสภาวะของเรื่องของโควิดนะคะ บางคนตกงาน ตกงานไม่พอนะ เรื่องการเงินก็ ลดน้อยถอยลงไปด้วยนะคะ แต่ยังโชคยังดีนะคะ ท่านยังมี ครอบครัวคู่ครองคนรักนะ ให้การอุปถัมภ์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะ ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกดีเวลาเรา มีความรู้สึกแย่ๆ เราเวลาเราหมดหวังเราสิ้นหวังเราท้อใจนะคะ ครอบครัวยังให้การ ให้กำลังใจและอุปถัมภ์ค้ำชูหรือยังให้ข้อคิดดีๆ ยังให้แนวทางในการทำงานหรือให้กำลังใจกับเราให้เราต่อสู้ฝ่าฟันไปได้ ท่านคงยังมองว่า ถึงเราตกงานก็ไม่เป็นไรค่ะนะ พักผ่อนถือว่าเป็นโอกาสดีๆในการพักผ่อนมอง ถ้ามองไปในแง่ดี เราได้พักผ่อนเวลาเราตกงานบางคนบางท่านมองว่าอยากจะมีการเดินทางไปคิดอยากจะย้ายประเทศอยากจะไปทำงานต่างประเทศได้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานในด้านธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้มองว่าธุรกิจค่อนข้างจะซบเซาค่ะ เงียบลงไปนะคะ ระยะนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าท่านก็คงยังอยู่ได้ค่ะ มีลูกค้ารายเดิมยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลท่านในการติดต่อกันระหว่างประเทศหรือลูกค้าที่อยู่ระหว่างประเทศระหว่าง คู่ค้าระหว่างประเทศยังคงติดต่อเรื่องธุรกิจกันดีอยู่นะคะ ลูกค้ายังคงเห็นใจนะ เห็นอกเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่การงานช่วงนี้นะ ไม่ค่อยเป็นไป ไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควรนะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนะ ถือว่าช่วงนี้เป็นการประคับประคองการเงินไปนะคะต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะ มีเงินไม่มากเราก็ต้องประหยัดใช้ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะเยอะเนาะ เรื่องบิน เรื่องการใช้จ่ายกับครอบครัวก็แล้วแต่บางคนบางท่านใช้จ่ายกับความสวยความงามเพื่ออยากให้ตัวเอง มีความสุขเนื่องจากเครียดมากนะคะช่วงนี้นะ มีการชักชวน ชักชวนไปลงทุนร่วมหุ้นต่างๆเนี่ยขอให้ระมัดระวังการหลอกลวงไว้ก่อนนะคะนะอย่าเพิ่งเชื่อใครอะไรง่ายๆในเรื่องการลงทุนในการเงินนะมองว่าตอนนี้การเงินของเราไปได้แต่ไม่อยู่ในระดับที่ว่าฟุ้งเฟ้อหรือปังเกินไปอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะรอว่าปลายเดือนเงินเดือนออกแล้วกันเนาะค่อยเริ่มจับจ่ายใช้สอยนะคะเพื่อสมความสวยความงามของตัวเองก็แล้วแต่หรือเพื่อสนองตัณหาสนองนิดของเราประมาณนี้นะคะแล้วสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจนะก็มองว่าช่วงนี้ค่ะยังไม่ดีในการลงทุนนะมองว่าผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจคุณค่อนข้างจะเครียดค่ะ การเก็บบิลเก็บเช็คการจ่ายไม่ตรงอย่างเงี้ยค่ะทำให้คุณรู้สึกเครียดนะก็คือได้รับเงินไม่ตรงตามดิวที่สมเขาสมควรจ่ายเราทำให้การเงินของเราสภาพคล่องตอนนี้ในการทำธุรกิจมันก็ drop ลงไปนะคะมองดูว่าไปปลายสัปดาห์จะน่าจะมีอนาคตของเรื่องการเงินการหมุน เปลี่ยนถ่ายเงินหรือการลงทุนอะไรใดๆของเจ้าของธุรกิจนะคะจะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับในช่วงปลายสัปดาห์ของสัปดาห์ที่สามนี้นะคะสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะมาดูในเรื่องความรักกันเลยค่ะความรักของคนโสดคนโสดรู้สึกว่าท่านนะช่วงนี้ ไม่มีความสุขเลยนะมีความไม่ได้ดั่งใจค่ะเจ็บปวดหัวใจอันเนื่องมาจากว่าบางคนบางท่านก่อนหน้านี้อาจจะไปรักไปชอบใครเขาแล้วไม่ได้ดั่งใจเราหรือคนที่เรารักไม่ได้ดั่งใจก็เลยต้องขอหยุดพักเบรกพึ่งอกหักมาหมาดๆก็ได้บางคนบางท่านของชาววันศุกร์เพิ่งเป็นคนโสดมาหมาดๆก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะเพราะ เนื่องด้วยซะจากว่าเขาทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคนคนนั้นของคุณอาจจะไปมีความลับทำอะไรลับหลังคุณหลอกลวงคุณพอคุณมารู้ที่หลังความลับเปิดเผยทำให้เกิด ความไม่สบายใจนะคะ ประคับประคองยังไงมันก็ไม่ไหวจริงๆนะ อย่างนี้ก็พักก่อนก็ได้ค่ะนะ ขอมากลับมาเป็นคนโสดและกลับมารักตัวเอง กลับมาโฟกัสเรื่องงานค่ะ จะดีกว่ากลับมารักตัวเองนะคะ สวยหล่อขึ้นมั่นใจขึ้นรักตัวเองให้มากๆ แล้วเราจะเป็นคนโสดที่โสดสวยรวยมาก โสดสวยหล่อมากๆเลยค่ะ ขอให้กำลังใจนะคะสำหรับชาวโสดผู้เกิดวันศุกร์ค่ะ เรามาดูผู้ที่มีความรักมีความสัมพันธ์ มีครอบครัวแล้วนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะเหมือนกับว่าค่อนข้างจะมีปัญหากันค่ะ มีความไม่ลงรอย มีความไม่เข้าใจนะคะ อาจจะเป็นด้วยเนื่องว่ามีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นในครอบครัวก็ได้นะ ความเห็นไม่ตรงกัน อาจจะเป็นเพราะเราเรื่องจากว่าคนสองคนมาคบกันเนี่ย เรามาจากต่างที่ต่างแดนหรือการ ครอบครัวที่มาที่ไปของครอบครัวสถานะทางครอบครัวหรือ พื้นฐานของเรามันไม่ตรงกันนะคะ ความคิดเห็นตรงกันไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ค่ะ มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูล แบ่งรับแบ่งสู้หยุดและฟังความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้ามบ้างนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรนะ ปรับปรุงเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่ตัวเรานั่นเองนะคะ ผู้ที่มีครอบครัวนะ นี่คือคำแนะนำจากหมออ้อค่ะ อย่างไงก็ขอให้กำลังใจเช่นเดียวกันนะคะสำหรับผู้ที่มีครอบครัวนะทะเลาะเบาะแว้งกันไปก็ผ่านแต่จะมีความทุกข์อกทุกข์ใจนะคะ นอนก็ไม่หลับนะ เกิดความทุกข์ความกังวลนะคะ อย่างว่าเนาะ มีรักที่ไหนก็มีทุกข์ที่นั่นนะจ๊ะ ในเมื่อเรายังคงอยากมีความรักต่อไปก็อดทนสู้ต่อไปค่ะ มองโลกในแง่ดีไว้แล้วทุกอย่างจะดีเองนั่นเองนะจ๊ะ ชาวผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ มาดูสำหรับผู้ที่มีสถานะความรักไม่ชัดเจนค่ะ ไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไปนะจ๊ะ บางคนบางท่านในสถานะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งด้วย คนที่ท่านคบอยู่เขาอาจจะมีคนอื่นซ้อนอยู่ด้วย หรือท่านนั้นมีตัวเลือกตัวอื่นเข้ามาด้วย อยากจะเจ้าชู้นะคะ ช่วงนี้นะค่อนข้างฟุ้งฟิ้งนะ คนที่มีความรักสถานะไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเรายังไม่คอมมิตเมนต์กับใคร เรามีสิทธิ์เลือก เลือกได้เลือกไปเลยค่ะนะ มั่นใจในตัวเองค่ะ ว่าถ้าเรามีคุณสมบัติดีพอ เรามองเห็นคุณค่าของตัวเอง เรามีสิทธิ์เลือก แล้วทำไมเราจะเลือกคนในความรักของเราไม่ได้นะคะ อันนี้คือคำแนะนำจากไพ่ด้วยและก็คำแนะนำดีๆจากหมออ้อนะ มั่นใจในตัวเองค่ะ เราไม่มี commitment เขาไม่ให้ commitment เรา พักเบรกไว้ก่อนก็ได้ สถานะความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนยังไปได้เรื่อยๆค่ะ นะ จะคบมากกว่าหนึ่ง สอง หรือ สาม คนนี่คือไอเดียในการใช้ชีวิตของเราเรามีสิทธิ์เลือกนะ เขาก็เช่นกันค่ะ ในเมื่อเขายังไม่มีคอมมิชเมนต์ใดๆกับเรา เราสามารถจะเลือกสิ่งที่ถูกใจเลือกสิ่งที่ชอบเลือกความรักดีๆ เลือกคนที่เราอยากจะมาเป็นคู่ครองของเราได้นะคะโดยรวมนะคะความรักของทั้งสามสถานะถือว่าช่วงนี้ยังคงไปได้เรื่อยๆ ยังไม่คงยังไม่หวือหวานะคะ ให้ระมัดระวังใจตนนะคะ ทั้งสามสถานะเลยนะ อย่าไปตกอยู่ในบ่วงแห่งความรักหรือการลุ่มหลงใดๆทำให้เกิดความผิดพลาดบาดหมางใจกับครอบครัวเรานะคะสำหรับทั้งสามสถานะของชาวผู้ที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องราวในไพ่นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมค่ะ เป็น general reading นะ ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมก็ชมด้วยความสนุกสนานค่ะ ชมด้วยวิจารณญาณ ชม แล้วก็ได้ข้อคิดเกร็ดเคล็ดลับดีๆในการใช้ชีวิตก็นำไปใช้และปรับปรุงในความสัมพันธ์แม้กระทั่งเรื่องความรักเรื่องการงานก็แล้วแต่นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างในชีวิตดีและปรับปรุงให้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะสำหรับคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์เป็นเคมีตรงกันและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับหมออ้อค่ะ อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ไม่ชอบกดข้ามอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของหมออ้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ